แล้วผมเกิดอยู่ที่ไหนเนี่ยท่านผู้ชม ผมเกิดอยู่ที่ไหนเนี่ย เบื่อจะเห็นแต่หัว เฮ้บเฮ้บ จับ จับจับ เจอเดี๋ยว ผมเกิดอยู่ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยมีเสียงอะไรด้วยวะเนี่ย มีสนามฟุตบอลด้วย โอ้เสียงไฟฟ้านะครับ เขาก็ใส่รายละเอียดมาดีเนาะ มีเสียงไฟฟ้าด้วย สวัสดีครับพี่ พี่ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย ผมมีพัดลมด้วยเนาะพัดลมไม่เห็นหมุนเลยอะไรวะเนี่ย โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะทำการ เฮ้ยพี่ไปด้วยโอ้โหไม่รอผมเลยว่ะ วิดีโอนี้นะครับทุกคนจะทำการ ไปแยก ทำลายให้ลูกค้าแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ ผมจะ เอารถ รุ่น แคทไป ไหนว่าแคทเอาหัวแยกมาก่อนมาเดี๋ยวผมไปตอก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 ให้ดู395อยู่ไหนวะ แม่งอยู่ไหนก็ไม่รู้อะโอเคหาแป๊บนะโอ้โหแม่งหาอย่างนานเลย ที่แท้มาอยู่นี่นี่เองหาโคตรนานนะมันก็อยู่ที่เราก็เลื่อนผ่านอยู่เรื่อยๆแต่มันหาไม่เจอไง นะครับผม แล้วก็จะเป็นอาร์มเขานะครับทุกคน อาร์มเขาจะอยู่ในโหมดเนี้ย อาร์มเขาจะเป็นอาร์มแบบนี้นะครับทุกคน อาร์มเขาจะแบบ เหลืองๆหน่อยอ่ะ นี่เลยมันต้องพ่อทุกคนนี้เลยแต่ผมมองว่านี่ดีกว่านะ วอนโว่ไม่ใช่วอนโว่ดิเป็นวอนโว่ได้ไง วอนโว่ ตึ๊ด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  อันนี้ใช่หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองดูนะครับ ไอ้เจ้าแขนด้วนนะครับผม เดี๋ยวนี้ไป ทำการ ให้ลูกค้านะครับผม ทำการแยกให้ลูกค้ากันนะครับท่านผู้ชม ชนหรือเปล่าเนี่ยโอ้ไม่เหลือ โอ้ยเหมือนจะหักแหล่ไม่หักแหล่แล้วลูกพี่เนาะ พอมั่งไม่พอมั่งเลยแหละเนี่ย หักแหล่ไม่หักแหล่เนี่ย ยกขึ้นก่อน เอาละท่านผู้ชม คือสถานที่ที่เราจะไป ทำการแยกแล้วก็ทำลายอ่ะ มันอยู่ไกลอยู่นะท่านผู้ชมครับ เราจะเอา หางอะไรไว้ที่มันสามารถที่จะบรรทุกอันนี้ได้รู้แล้วรู้แล้ว หางนี่ไงหางโปรดของเรานี่ไงเราขายไปยังวะที่มันอยู่ตรงนู้นอ่ะ ผมขายไปยังวะท่านผู้ชม หางโปรดของเราอ่ะ อยู่ไหนวะ น่าจะขายไปแล้วมั้ง อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้ไม่ได้ไม่ได้มันต้องเอานี่ ตอนนั้นยังเล่นไม่เป็นไง ตอนนั้นไม่ยังเล่นไม่เป็นอ่ะ ใส่มั่วหมดอ่ะผมอ่ะ ซื้อมั่ว ตอนนั้นยังเล่นไม่เป็นนะเดี๋ยวเอาหัวนี้ไปแล้วก็เดี๋ยวเอา เดี๋ยวซื้อหางใหม่ เอาถ้าพี่ทำไมที่พี่ไม่ต่อเหรอเฮ้ยมึงไม่ตอบก็อยู่นี่แหละเดี๋ยวผมจะขายแล้ว เดี๋ยวผมขายทิ้งเลยแล้วกันนะโอเคตัด โอเคขายทิ้งหมดแล้วไปลุยกันต่อ เดี๋ยววันนี้เอาลูกคันนี้ไปตอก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 ท่านผู้ชมมา โอเคเดี๋ยวมาขึ้นข้างหลังนี่เลยเดี๋ยวเอาหางโรเบิร์ต ตัวนี้มาเลยมาหางโรเบิร์ตที่แบบว่า สุดที่สุดละ ที่สุดในรุ่นละท่านผู้ชม ประมาณนี้น่าจะได้เนาะ อันเนี้ยเหลืองดำนี่แหละ พี่จะบีบแต่ทำไมเนี้ยพี่ก็ไปดิโอ้แม่งยาวชิบหายเลยเดี๋ยวจะเย็กสักหน่อยนึงอะ เอาไหมเอาไหมเอาไหมฮะ ไปหนีรีบไป ไม่ไปผมไปนะ เดี๋ยวเอาสักหน่อยไหมเนี่ยฮะ ไปเดี๋ยวไปเอาอันนี้ก่อน ขอโทษทีนะครับโทษทีนะครับ เฮ้ยผมว่าเราต้องเอาแค่หลบก่อนวะท่านผู้ชม 349F ยังไม่มีเจ้าของครับผมใครสนใจสั่งได้นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปส่งให้ลูกค้า นิวโลโก้ด้วยนะ50 ตันนะสนใจสั่งได้ครับผม100 กว่าล้านเองไม่แพงครับ ไม่แพงวาซานท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวถอยไปต่อก่อนนะครับ เอาเฮ้ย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  เฮ้ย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  ดูรถแม่งสมจริงจัดๆอะดูบนเพลามันหมุนดิ คันนี้จะวิ่งตามถนนไม่ค่อยได้นะทุกคน เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวให้รถขึ้น จะได้แยกไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย เดี๋ยวจะมาไปตอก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 ให้ดูนะครับผม ตอกตอกตอกต่อย โอ้บิ่นมากเลยอ่ะ อันนี้385C นี่ เท่ากับ รถคันนั้นอ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ มันจะเท่ากับรถคัน นี้เลยครับนี่คันนี้เลย เท่ากันเลยครับอันนี้ก็ 385C ครับผม คล้ายๆกันครับแต่จะคนละทรงคนละ body นะครับ แวบหมุนก่อนหมุนก่อน อย่าตกแล้วพี่นะอย่าล่วงนะ โอ้ดูทรงไม่น่ารอดว่ะ อย่าล่วงนะพี่นะอย่าล่วงนะ อย่าล่วงแล้วกัน โอเคถอย โอเคผมล็อกแล้วท่านผู้ชมปะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่สถานที่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับทุกคน ตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ครับเราสามารถวิ่งลัดไปได้เนาะทุกคนเนาะ ประเด็นเลยคือสะพานนี้เราจะข้ามได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง แต่ว่าผมจะลองไปดูนะครับ ไปตามถนนเส้นนี้แหละ ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้แยกหรือเปล่านะก็เดี๋ยวดูกันอีกทีดูเวลากันอีกทีนะครับทุกคน แต่ว่าผมจะพยายามไปให้เร็วสุดโอ้โหดูดิ โอ้งานย้ายมันอลังการงานสร้างจริงคือแค่คันนี้ผมยังไม่เปิดตัวนะท่านผู้ชมยังไม่เปิดตัวนะ แต่ผมก็กลัวคว่ำเหมือนกันนะเนี่ยท่านผู้ชม กลัวคว่ำเหมือนกันนะมันล็อกดีมากเลยเนาะโอเคดีแล้วดีแล้วที่ล็อกดีๆอ่ะดีแล้วจะได้แบบอยู่แน่นๆหนาๆหน่อยเนาะท่านผู้ชม กลัวชิบหายกลัวมันเอียงแล้วก็ ล้มลงเนี่ย อ๋อมันสามารถที่จะยก ได้ยกได้ ผมขับไปแล้วมันสามารถที่ยกได้ นี่ไงยกได้ ผมขับเป็นแม่ ใครว่าผมขับไม่เป็นล่ะ มันติดท้องติดเราก็สามารถที่ยกสูงได้นะครับ เมื่อก่อนเล่นไม่เป็นไหม โอ้ยกอย่างยากอะทำอย่างยากอะ แต่เดี๋ยวนี้ option มันเยอะครับผม ไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ย เฮ้ยตรวจสอบความเรียบร้อยครับท่านผู้ชม เราวิ่งไปเราก็ต้องตรวจสอบความเรียบร้อยไปเรื่อยนะครับเอ้โอ้โห มันสวยวะเฮ้ย มันสวย <laughs> มันสวยจริงๆนะครับผม นี่ครับโอ้โห โอเคความเรียบร้อยพอดีเนาะป่ะ เบี่ยงขวานิดหน่อยเพราะว่าทางตอนนี้เป็นต้นไม้ อาจจะเหยียบเล็กน้อยนะครับขออภัยด้วยนะป้านะ ป้าไม่เห็น ไม่เห็นเท่ากับไม่ผิดครับผม โอ้ตรงนี้พื้นที่โล่งๆเยอะเลย พอมันสูงมันก็วิ่งง่ายเนาะ โอ้ ทำถึงไหนแล้วโอ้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  โม โห โอ้ ไม่ได้แจ็คเลย ที่ผ่านแล้วทุกคนเราไอเดียผมไม่มีแมคโครแล้วคันนี้ไม่สามารถดึงได้ด้วยนะ โอ้ตายแล้ว คอหักลงคลองเลยครับผมแล้วใครจะไปรู้เนี่ย ทำไงดีวะ ทุกคน ฮะ ทำไงดีวะเนี่ย ไม่เงยเอาไงดีวะ รูดเลยดีไหม โอ้โหแล้วทำไงดีวะเนี่ย มาดูกันว่าแท็กเตอร์คันนี้มันจะ แรงหรือเปล่านะครับ แย่จัดอันนี้แย่จัดจัดแย่จัดจัดเลยเนี่ย โอ้ไม่แรงไม่แรงไม่แรง ไม่ได้แยกหรอกท่านผู้ชม โอ้ ดูกันแบบว่าเวลาเดินหน้าเวลาถอยหลังมันก็จะหมุนไปคนละแบบนะครับ โอ้ยมีเกียร์ออโต้ตรงนี้แหละ โอ้โหไงดีวะเนี่ย แม่งเอ้ย รถหนักซะด้วยนะเนี่ย มันต่อท้ายได้ปะต่อได้นี่หว่า โอ้ยผมปวดหัวโอเคท่านผู้ชมเอาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะ อะไรวะเนี่ย อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อจริงๆครับผม อะไรวะเนี่ยโอ้โห เอาละเจอวิดีโอหน้าแล้วกันนะไม่ไหวอะมันตกล่องไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเดินเอาก็ได้ เดินไปแยกก็ได้มันจะยากอะไรแค่ไม่กี่กิโลเองเนี่ย เราใกล้ถึงแล้วเนี่ยก็เดินลัดไปนี่ไงเดินลัดไปเนี่ย จะยากอะไรปะโธ่ กลัวไม่ได้แค่เข็ม สักให้เด็กมันดูนะครับผม เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับไม่เงี้ย